สวัสดีครับเที่ยงวันของวันที่ 27 พฤศจิกายน 2563 ครับอันนี้ผมเอาพระร่วงรางปืนหลังรางปืนเนี่ยเอามาวางไว้เปรียบเทียบกับผานรถไถเก่าๆของเกษตรท่านหนึ่งแล้วผมก็รีวิวเลยว่าระหว่างสนิมแดงที่เกิดขึ้นกับผานสนิมแดงที่เกิดขึ้นกับองค์พระนี่มีความคล้ายคลึงกันแค่ไหนและมีความแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านข้างของ องค์พระนี่จะเป็นผานรถไถเราธรรมดาเนี่ยครับทีนี้ผมจะให้ดูลักษณะการเกิดของสนิมก่อนถ้าเรามองด้วยตาเปล่าจะเป็นอย่างนี้ถ้าเราซูมกล้องเข้าไปเรื่อยๆเราจะเห็นคราบไคลเหลืองๆขาวๆนะถูกไหมครับ ต่อมาเราก็มาดูที่องค์พระเลยองค์พระเราก็ซูมเข้าไปเราจะเห็นว่าเกิดขึ้นเหมือนกัน จะมีคราบไคลเหลืองๆขาวๆเนี่ยกัดกร่อนในเนื้อหาขององค์พระเลย เห็นไหมฮะอันนี้คือจุดเป็นเขาเรียกจุดชี้เป็นชี้ตายขององค์พระเลย ต่อมาเนี่ยพระพุทธคุณขององค์พระร่วงเนี่ย มีน้องๆท่านหนึ่งพูดไว้อย่างกินใจ คนที่จะสวมใส่พระร่วงเนี่ยคุณจะต้องมีความเชื่อ ในสองอย่างมาเป็นอันดับแรกอันดับที่หนึ่งคือคุณต้องศรัทธาในองค์พระร่วงมาก่อนเลย อย่างที่สองเลยคุณต้องมีลักษณะดังต่อไปนี้ครับคุณต้องมีลักษณะที่เป็น เหมือนเป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้นเหมือนจะต้องเป็นคนที่พูด วาจาสิทธิ์ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยพระร่วงจะไม่อยู่ด้วยพระร่วงจะไม่มาอยู่กับท่านท่านต้องเป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้นมา วาจาสิทธิ์จะต้องเป็นคำพูดของท่านจะต้องมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวเองอยู่แล้วตั้งแต่ต้นแล้ว นี่ผมมีเจตนาให้ดูผมเองผมก็มั่นใจในพระร่วง หลังรางปืนองค์นี้ครับแล้วก็คิดเสมอว่านับแต่นี้ต่อไปผมจะพูดจาอะไรให้น้อยลงและก็เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ในคำพูดของตัวเองให้มากขึ้น ต่อมานี่ผมให้ดูฮะผมให้ดูระหว่างเนื้อสนิมที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเกิดขึ้นในองค์พระแล้วอันนี้ผมให้ดูความแตกต่างระหว่างคราบไข่เห็นไหมครับเราจะเห็นคราบไข่ขาวๆ เห็นไหมครับแล้วมีคราบสีเหลืองแดงทีแล้วก็จะมีสีดำต่อมาองค์พระเนี่ยถ้าเราซูมดูก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับเราจะมีคราบไข่ขาวแล้วก็จะมีเหลืองแดงแล้วก็ดำอยู่ เป็นประเด็นเดียวกัน บอกให้รู้ว่า พระเนี่ยเป็นพระกุเป็นถ้าเป็นพระใหม่เนี่ยจะไม่เกิดคราบอย่างนี้แน่นอน แล้วองค์นี้องค์ที่สมบูรณ์ครับมีน้ำหนักถ้าเราดูพระองค์จริงของพระเนี่ยจะมีน้ำหนักพอสมควรแล้วก็องค์ใหญ่พอสมควร ถ้าผมเคยแกะออกมาดูแล้วเนี่ยค่อนข้างใหญ่ครับเป็นพิมพ์ฐานเตี้ย ด้านหลังก็จะเป็น ลายกาบหมาก จุดตำหนิพระผมเคยพูดไปแล้วในคลิปที่206 207 205เนี่ยก็พูดไปแล้วครับอันนี้เป็นคลิปที่210แล้วผมจะไม่พูดเรื่องตำหนิพระแล้วก็จะไปพูดเรื่องพุทธคุณแทน พุทธคุณแทนเนี่ยก็อย่างที่พูดกันครับเป็นพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นพระเป็นจักรพรรดิของเบญจภาคีเนื้อชินพระที่หายากที่สุด ผู้ใดมีไว้ก็จะ ควรภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมีขอฝากคลิปนี้แค่นี้สวัสดีครับ